สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุองลูกชายานานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเอาน้ำหน้านำทวมเนาะ <c oughs> แม่จะพาไปดูหน้านำทวนะคะเอารถของพี่มาเนาะเพราะว่ารถของตัวเองอะจะไปป้ายยางอยู่นะคะยางมันเปยนต้องมาเปลี่ยนเอออยู่อ,อันออ้กําลังดี่ไปมาเลยเปียกมาอีกต่างหากได้ <c oughs> ไม่พูดไม่จ้าขี่ไปสิ่งอีกนี่เดี๋ยวพาไปดูนำ้ำท่วมกอนเดี๋ยวเราจะไปดูนะหนหเราจะปันปั้นไปพอดีทำไมเรื่องร่วงหายน่ะ <c oughs> ทำไมเมื่อคืนทำหายเหรอหเด็กต้องหายแล้วเราจะพาไปดูนะไปเจอกันที่นาน,นะคะ วันนั่นมาหนูจะบอกเด้อวันนั่นมาล่ะยังเป็นเขียวสวยวันนี้มาอ้าทะเลสาบนี่ว่ะเราจะต้อน้้งน้ตัวมาแล้วแล้วเขาจะเกิดไหมเนี่ยจะได้หวานใหม่หรอแล้วทำยังไงแล้วเนี่ยเห็นยอดอ,อยู่เลเห็นยอดอยู่าเกิดมั่ เย้ะก่อนานะแต่ฟังเขาดีดีว่าสาโอ้ยหนูจะเขาราคาถูกยา่างฟ้นตกมาใส่ <laughs> ที่แรกน้ำเขาปล่อยน้ำเมืองมาแลวเนาะทุกคนยังยัง,ย,งยังพอตรงไหนโอเคแม่จะพากลับไปดูไปฝั่งนู่นจะได้เห็นไกลๆจะได้เห็นชัดๆว่าพอทำนาปังนาท่ว <laughs> ม ทำนายยังไงให้น้ำท่วมก็มาขอสูตรได้ที่คุณพ่อเงินเงินจีนีบาปมูเลียมนะคะเฮ้ยเนาะแบบท่วมอีกและทุกคนผิวขาวมากเลยไ่ท้วมรำใจนี่แม่พามาเน่พามาดน้ำท่วม คนตกน้ำ่วมเลยนอกจากนี้นเขาปล่อยน้ำม,มาแล้วมันยังไม่ตอนแรกยังไม่ท่วมขนาดนี้นะทุกคนจะเป็นไงล่ะเมื่อวานเก่ายังไม่น้ำคนไม่ตกระทั่มแรงอยู่างไรมาวันนี้ขาผับเป็นไงล่ะแม่ทีนี้จะได้เขาไหมวันน <c oughs> ี้แตะกองไปซื้อปุ๋ยตั้งรดจักบาดรถสี่หม 40, 000, ื่นอ่าซื้อปุ๋ยรถสี่หมื่นเอาเมื่อวานไหนเมื่อวานไหนล่ะที่นี่เมื่อวานน้ำไปทะเลเลย ทะเลของเรานี่เองนะคะทุกคนทะเลบ้านน้องกองเออบ้านกองผู้ชายโดยเสน่ห์พังครีโอ้ยน้ำท่ว,วม,วม,วมเราก็กินทุกวันท่วมทุกวัน,น,น,วนตอกน้ำทุกวันเขายังหยิมาท่วมนจมน,น <c oughs> แล้วปีนี้เขายีเพลงไหมเนี่ย นำท่วเขาจะไม่ทันไรแต่ว่าตอนแรกอะ่ะตอนที่นำังไมันถั่วมาเขามันก็เกิดดีมันก็งามอยู่โนโ้อแม่เนาะแต่ว่าพอนำถ่วมมากกับิแต่ยอดไม่รู้นำะมันจะระบายเร็วไหมแค่นั้นเห็นย้อนอยู่นิดหน่อยเห็นย้อนอยู่นิดหน่อยมันยีบบกเร็วไหมนะ จะสูออกไปไหนจะออกไปไงได้ท่านุ่งกระทรวมพลาดปริงนั่นนั่นเองฝั่งนุ่งกระทรวมคืนเอารถมาแล้วเอารถมากะน้องเบสแล้วแล้วเป็นไงกลับคืนกลับคืนใช่อือครับคืนพระนุ่งกระบาลเขาจะไม่งอกได้น่ากระทรวมอีกฝั่งหนึ่งวานเขาแต่นั่งหนักอ่ามันยังไม่งอกแล้วน้ำท่วมฝั่งนี้งอกแล้วแต่ก็ท่วมอ่าทำหน้าปัง80ไร่90ไร่เกือบร้อย หน้าปังปีนี่สองพันห้ารอยหกสิบห้าก็ไม่รู้จะได้เข่าหรือจะได้น้ำเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับรถกลับบานแบบอืเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนทำนาน้ำท่วมนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกนาหนึ่งนะคะทุกคนว่ามันจะท่วมไหม เพราะว่าเมาื่อคืนฝนตกแรงมากแบบปกติมันจะไม่ตกใช่ไหมแบบแต่ว่าพาย,ยุเขามันก็นต้องตกอยู่แล้วเนาะ <_ s> อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเนาะไป <_ s> พาไปดูน้ำท่วมเ <_ s> ขายังไม่เกิดเลยอุ้ยเนี่ยถ่ายคลิปที่ไรก็ตลกอยูจทุกคนทุกทีเลยอะทุกคน <_ s> เดี๋ยวมันก็คงงอกเนาะไม่ต้องทักนั่งก็ได้ อยู่ไหมเปิดใจครับแบบั่บอกว่าพ่อเอี้ยชีมาล่านะนนาาานจงงนะคองน,ำองนำอง้ำท่วมมาสาวผักนึนงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยเอ็นงอเกลิงเดียวนี่ทุกคนตั้งแต่ทำมาสามสิบสี่เลยตรงไหนนำคลองพึ่งนำคลองพึ่งไหลมานู่นตรงนู่นก็นำท่วมอันนี้นำคลองเข้ากับปล่อยมาอ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกลับบ้านกันค่ะทุกคน ที่แรกว่าจะไปดูหน้าอีกหน้าหนึ่งนะคะแต่ว่าแต่ว่ามาดูพ่อไปอยู่บ้านก่อนแต่ว่าพ่ออะจับปุ๋ยลงนะคะผสมปุ๋ยไปวหวานเตรียยหวานเขาววานันอ่บหยอดมันเนาะเฮ้ยหมดซื้อปุ๋ยวันนี้ไป40,000สี่หมื่นเบาเค่ะทำนายกันหนือนมีฟันเหน็บพ่อหาไทายพิอัพการลนท้ายไปดู ดู huh <t ü ee> é, ้มาเที่ยวแม่ไปทายดูเลยน่ะไปว่าเขาแล้วก็เครียดให้เลยนี่ทุกคนมีบอกเนี่ยว่านั่นน่ะเอาเอารถรถตุกตุกไม่ใช่รถอีแตนเองเนาะไม่เนาะไม่เรียกว่ารถอะไรนะรถอีแตนแหละเนาะเอาขึ้นรถกับกระบะเดี๋ยวความขึ้นกระบะเป็นไงล่ะกระบะลุดรถไทยเดินตามได้ทุกคนดูนะ วก็ออกอีกรถก็เริ่มห้างเพราะลูกจะซื้อรถใหม่เท่านั้นแหละเพราะจะซื้อลูกจะซื้อรถใหม่กปลปอยเลยตามเลยเลยไม่ขึ้นไปป่ามันดึกด้อ <c oughs> นี่ทุกคนก็อ <c oughs> ย่างที่บอกฟันกล็ล้อรถกรล็ล้อก็ตามคนตามอายุตามคนนี่แหละไปเรื่อยจะบอกปีที่แล้วปีหกสี่นี่แหละที่ว่าเขาชวนถ่ายกับทำซีมดไปแล้วกับบ้าก็ได้เปลี่ยนใหม่ ฟ้าไทยแต่เปลี่ยนใหม่ที่นี่กะทำรถเดินรถไทยเดินตามโอ้จนควนันเนอทำไมมันควันออกเยเเอะนนแยะเราทำไมที่นี่ปั้นตันเจียงเงินอีกนั่นไหนมีแรงน่ะตอนนู้เพราะว่าตอนนั้น่ะนุครับ กล,ลับจากสารคามอ่ะนูกครับกลับจากสารคามเลยแบบว่า<ค>เวลาเหยียบไปแล้วมันไม่ไปอ่ะคันเร่งเหยียบเหยียบจะสุดคขาเร่งนะแต่ว่ามันก็อยู่เก๊์เทอาเดิมอ่ะไม่ไปอ่ะคือกป,ปั๊มมันตันเลยอ่านั่งกินกล้วยแม่เป็นลิง <laughs> แม่ปูได้กินนี่นะเนี่ยกุ้ยไข่หัยหาว่าไปได้กินแล้วนี่ไไมม่่ด้ปูอ้าแม่ปูได้กินแล้วนี่เขาไม่ขโมยไปนี่มอยู่หลังบ้านนี่หลังบ้านนะคิดว่าตรงไข่่ด้นีคิดว่าขังถนนกล้วยไข่อะไรเป็นสีเหลืองเมียนมีไข่ไข่ตรงไหนไข่ตรงไหนชื่อมันอ๋อชีมันเมร์ก็ได้ไปอีกขออีก อ้วปุ้ยไม่ใช่เบาๆเตรียมยกลงค่ะเนี่ยเสาเป้ไม่มีค่ะเอ่อเสารถเกี่ยวแทนถูกเป้นอนเบาลุงรถด <c oughs> น้ำผัวก็ดีด้าห่วยไหมพูดอะไรเยอะแยะ เปีอาหมอมาลงทำไมถลายลงเหรอนะแม่ไคิวหนุไม่ถูกกันเรอกขอตั้งไปทักคิวดังคืไอ้พับก็แหละคิวก็ไม่แ่มันไปลองินงขาวอะไรคิวคนนูอย่าไปกดสวนมันถ่งทำไมล่ะ นนามาใส่คิ้มาตัดกิ้วไปใส่คิ้วม ok, ันงอกจัางม้อมจะไม่ลองกินข้วทได้หนูทุกคนรู้ไหมพอกันกิ้วอะ่ะรู้สึกว่านาจะของอ้วนอ้วน,วนแบบไม่มีมิติอะไรเลยมีแต่แบบหนากุม้มกุมวนอ้วนอ่ะแล้วแบบเนี้ยงอกอะ่ะโอ้ไม่นาทําเลยเ <c oughs> พราะเอาไมา้มาวางก,กันเลย <c oughs> ไปนอนล่ะนุ่กก็ไม่มีอะไรมากนะคะขอพ่อหนูเกิดชีวิตธรรมดาเลยเปื่อยไม่มีอะไรมากนะคะ เร่อันี้บรรยกาดีดีนูขอกินกล้วยก่อนแป๊บนึงเอาสะพานมาคนหนึ่งเอาใหม่โลหขายคนหนึ่งแต่เอาสะพานมาบันไดอันนี้บันไดรถเกี่ยวกูปงปตาคันหน่อยๆนะคะใครมาวะอ๋อ กอวันหยนี่เนาะ <c oughs> คลิปนี้กูฝากไว้เท่านี้นะครบบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า